สวัสดีค่ะโรสนะคะ ค่ะวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับช่วงที่หลายๆคน เรียกร้องหลายๆคนแนะนำให้โรสทำหลายคู่แล้วเนาะแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นเรื่องงามยามดีได้มาทำสักทีนะคะ กับช่วงส่องโมเมนต์คู่จิ้นนั่นเอง และคู่ที่โรสจะมาส่องในวันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่มาจากรายการ lazicon เนาะคราวก่อนทำไปแล้วเป็นคู่ของต้าอู่ออฟโรดเนาะที่ตอนนี้ทั้งสองคนเขาได้เดบิวต์ออกมาเป็นวง Last One ไปแล้วเรียบร้อย วันนี้ก็จะเป็นอีกสองหนุ่มที่เขามาจากรายการเดียวกับทั้งสองคนนะคะ เมื่อสักครู่นี้ก็คือต้าอู่ออฟโรดเนาะรายการเดียวกันเลยก็คือรายการ lazicon นั่นเองอ่ะสองคนนี้ก็คือปลื้มเป็นต่อนั่นเองอ่ะจริงๆโรสก็เห็นหน้าค่าตากันมาแล้วแหละจากในรายการ lazicon เนาะแต่ว่ายังไม่รู้ว่าโมเมนต์ของทั้งสองคนจะเป็นยังไง วันนี้ก็เลยจะมาส่อง แฮชแท็กปลื้มเป็นต่อนะคะ ที่อยู่ใน TikTok นั่นเองดูซิว่าอ้าวโมเมนต์ทั้งสองคนจะเป็นในรูปแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ อุ้ย คุณหวานอะไรอะขนาดนั้นน่ะ อุ๊ย อะไร เฮ้ย เกินไปอยู่นะคะ เกินไปมากอยู่นะคะ อันนี้ก็คือโมเมนต์ตั้งแต่ในรายการเลยปะแล้วก็ อุ๊ย อันนี้คืออะไรนอนตักเหรอ อืมแต่เพลงเพลง เพลงเศร้านิดนึง
คิดยังไงกับไลฟ์เมื่อวานคะ
เอออันนี้อะไร
ไม่ได้ดูเท่าไหร่ดูนิดเดียว
อ๋ออ๋อ
ดูนิดเดียวจริงๆ
เกิดอะไรขึ้น
เล่าให้ฟังไหม
ทำไมครับ เล่าเล่าก็ได้เล่า
เกิดอะไรขึ้นอ่ะเออ
เหตุการณ์เป็นยังไงเหตุการณ์มันเป็นยังไง
เหตุการณ์เป็นยังไงนะมิกอยู่ๆเขาก็
เรามากินเพราะว่าคนไลฟ์เยอะ
เยอะก็กินเมงซู เออ
แล้วก็เราก็เลยอยากไลฟ์ด้วยแล้วก็เรากินบิงซู
เราก็เลยแซวแซวว่าเออ
แล้วแล้วไงต่อ
แล้วเราก็แล้วเราก็ลงไลฟ์
ใช่
สั้นแค่นี้เลยเหรอ
ไม่
ไหมเรื่องละ
ใช่มาแป๊บเดียวมาก แล้วเราก็เลยไม่กด
ไม่เราแบบ
save ไลฟ์
เอ
หรอ
ใช่
อ
เหตุการณ์เหมือนมีคนแบบไม่ยอมออกจากไลฟ์อ่ะ
ไม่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 อันนี้แบบ
เพราะว่ามันมีคนไม่ออกจากไลฟ์
ใช
เพราะว่า
แล้วเขาก็
่
เพราะว่ามังอ่ะเพิ่งลงแล้วแบบมังอะแอบดูอยู่
รอ
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะ
จริง
ก็ไม่ได้ว่าอะไร
แล้วเมื่อวานเมื่อเมื่อวานอะไรหายไวๆนะ
อุ้ย
เอ้ย
เขาก็เป็นห่วงเป็นห่วงเพื่อนร่วม
เป็นห่วง
อ๋อพี่ป๊อป
ทีพอป
ๆใช่ใช่ใช
เป็นห่วงน้อง
เออแม่
่
เขาซบอะไรวัน
เมื่อกี้
ก็หายไวๆนะครับผมก็เป็นภูมิแพ้ใช่ไหมครับหายไว
นั้น
อุ๊ย ไหนบอกไม่ได้ดู
<laughs>
เฮ้ยมันอยู่ไม่ได้แล้วที่เนี่ย
อ๋อเหรอ
เดี๋ยว อุ้ย อุ้ย ทำไมฉันเหม็นความรักขนาดนี้
ฉันจะแฉให้หมดในปต
เดี๋ยวเกินไปมาก
แชร์อะไรเอ่ย
บรรยากาศแปลกๆนะคะ บอกว่าเอาตรงบอกว่าแฟนก็เชื่อตอนเนี้ย
คือวันที่ไปอัด ลาซาด้ามีคนบอกว่าเขาเขินคนคนหนึ่งหูแดงเลยแบบ
มีคนมาเล่าให้ฟังเต็มเลยครับแบบนั่งยิ้มในโทรศัพท์คนเดียว
เออ ใช่
ไม่ต้องพูด
โทษโทษโทษลั่น
ได้เหรอ รับบทนางเล่าเหรอ
ไม่ก็ก็แบบพูดไปเรื่อยแหละ
รู้รู้เลยนะ รู้เลยนะ
เป็นต่อเป็นอย่างนี้นี่เองเหรอ
แต่แต่ไม่แต่ไม่ได้เอ่ยชื่อเลยนะไม่ได้พูดถึงชื่อใครเลยนะ
เออพี่แฟรงค์แหละ
เออ
มาที่มาถึงพี่แฟรงค์แหละ
เออ
พี่แฟรงค์เหรอพี่แฟรงค์เขินใช่ไหม
พี่แฟรงค์เกิด
เขินเขินเออเออเออ
ไม่ถือแคบเหรอเนาะแบบว่า เสิร์ฟอะไรเบอร์นั้นน่ะอื
แท็กแท็กไอจีเขาเลย
ม
ไม่ไม่ไหว
คิดยังไงกับไลฟ์เมื่อวานคะ ไม่ได้ดูเท่าไหร่
เขาใส่แหวนนิ้วนางข้างซ้ายเหรอคะคุณใครให้หรือเปล่าเนี่ย
ดูนิดเดียว
ภูภูเก็ตไง
อันนี้อะไรเอ่ย
ฮะภูเก็ต อ๋อสเปคคนภูเก็ตพี่ปื้มพี่เขาสเปคคนภูเก็ต
อ๋อ
เออ
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เล่นอะไรวะพี่ปื้ม ไม่ได้นะเดี๋ยวพี่เป็นต่อมาจัดการผม
ทำไมเป็นต่อเป็นคนภูเก็ตใช่ไหม
เดี๋ยวโกเดี๋ยวโกต่อเดี๋ยวโกต่อมา
เฮ้ย ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ ตอนนี้แบบกำลัง แบบตั้งใจดู
ดูโชว์
showcase อยู่
อ่า แล้วเราไม่ดูอ่ะ
เราสามารถนินทาเขาได้
อืม
เกินปุยมุ ภูภูเก็ตไง
ฮะภูเก็ต
ถามว่าวงก้าไปไหนครับพี่ปื้ม
อะไรคือมงก้าพี่
วงก้าคือ เหล้าชนิดหนึ่ง
น้ำมันวอดก้า
วองก้าคือหมาที่ห้องฉัน
ใช่วงก้าอยู่ห้องเป็นต่อไงครับทุกคน
มีหมาด้วยเหรอ
อ๋อพี่เป็นต่อมีหมาด้วยเหรอ หมาชื่อวงก้าเหมือนกันเหรอหรือหรือแมววงก้าไปอยู่พี่เป็นต่อ
แต่ว่ากระตุยอยู่นี่นะครับ กระตุย
หมาที่หน้าเหมือนปื้มอะ
เอ๊ะ
กระตุยน้องกระตุย
บอส บอส
จะบอกเมื่อกี้คือ
ว่า
พวกกูมาทำอะไรวะ
นั่นเดี๋ยว
นี่ไงหมามันทำหน้าอย่างนี้หมามันทำหน้าอย่างนี้จริง
อี
ๆจริงๆมันทำหน้าอย่างนี้
เธอ
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
แล้วทำหน้าใส่กันนะเมื่อกี้ทำหน้าแบบอย่างเงี้ยใส่กันอ่ะอุ้ย
ก็ถามว่าวงก้าไปไหนครับพี่ปื้ม
คนรอบข้างก็คือสลบไปเลยค่ะ ถ้าจะหวานเบอร์นี้ ตัวเล็กตัวน้อยมาก
โอ้ย
อันนี้อะไรเอ่ยเกือบจะดีแล้วปื้มอีกนิดเดียวเองลูก
<laughs> คนนี้เขามายังไงครับเนี่ยทุกคน แต่ว่าวันนี้เราแบบไปแย่งไปแย่งห้องเขาแบบ มาเปิดห้องคู่กับเขาไง พูดเบาๆพูดเบาๆเขาเดี๋ยวเขาได้ยิน ไหนอากัน <laughs> เป็นยังไงเหรอครับไม่เป็นไม่เป็น ไม่เป็นอะไร <laughs> มีคนมาฟ้องว่ามีคนงอแงใครงอแงใครงอแงใครงอแงครับ ผมงอแงอะไร
อืม
แต่ดูทรงอะไรนะ
แพรวพราวเหรอ
แพรวๆแล้วไม่น่าจะใช่คนนี้ที่งอแงและใครงอแงเหรอครับผม
แพรวพราว
ทำไมครับผมแพรวๆไม่ได้เหรอครับผม
อุ๊ย
ที่คุณยังแพรวๆได้เลยครับทำไมผมจะแพรวๆไม่ได้
อุ๊ย
ครับทำไมครับมันยังไงครับมาเคลียร์เลยครับมาเคลียร์มาเคลียร์ทำไมครับทำไมผมถึงจะแพรวๆไม่ได้ครับ
นั่นสิ นั่นสิยังไงก่อนสองคนเนี้ยยังไงก่อน
ผมเก่งวะทุกคนผมเก่งวะ <laughs> ผมเก่งนะ
ต่อหน้าเก่งอย่างนี้ไหมอะอยากรู้อะ
โอ้ย
ไม่ใช่ว่ายอมเขาไปหมดนะต่อหน้า
<laughs> คนนี้เขามายังไงครับเนี่ยทุกคน แต่ว่าวันนี้เราแบบไปแย่ง
เสียงแอบดูมีนี่จังเลย
เออ
เหมือนมีเสน่
สู้
นี่ไ
ห์
เขาเออเป็นต่อ
ง
<laughs> แล้วตีนก็ก็คือขาคือไม่เป็นเขานะ
สายลายสายลายเฮ้ยมันมันเรียนสายสองวันนี้ใช่ไหม
นี่ไงต่อหน้าต่อหน้า
เขาบอกว่าเล็บกับคนข้างๆอะไรน่ารักกว่ากันคะ
ตอบดิ
เอ๊ะ
เล็บ
อื
อ๋อ
ม อ่ะแพรวๆจริงแพรวๆจริง
เขาบอกว่าเล็บ
อยู่หัวเหรอ
อ๋อมีคนบอกว่าเปิ้ลเอากล้องไปทำเป็นต่อหน่อยจะได้ไม่ต้องซบเดี๋ยวเมื่อย
อ๋อ
โอเค
อุ้ย เกินไปมาก
ว่าไงนะคะ ฮะ อะไรนะ
เขาเปลี่ยนได้เหรอ
เธอ
อ๋อมีคนบอกว่าเปิ้ลเอากล้องไปทำเป็นต่อหน่อยจะได้ไม่ต้องซบเดี๋ยวเมื่อย
เขาขิงเบอร์ใหญ่มากเมื่อกี้
อ๋อ
โอเค
ไหนมีอีกไหมโมเมนต์ มีอีกไหมโมเมนต์ขอหาหน่อย อันนี้เหรอ อยู่ไม่ไหวแล้วปปโตแรงคัส ไหนดูหน่อยดูหน่อย คือเขาตัวเล็กตัวน้อยมากเป็นต่อเนี่ย
ตอนนี้ฉันรู้สึกจิตใจมันอ่อนไหว อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไง จากคำพูดวันนี้เพราะฉันเพิ่งบอก
อุ้ย
รักไป และ
อะไรเบอร์นั้นน่ะ
ก็รักฟังทุกอย่าง ทุกถ้อยคำและความ
เลิกชิป ถ้าจะเบอร์เนี่ยเลิกชิปเถอะ
แน่ใจ
โอ้โห
เรื่องของเราจะสุข
แต่ง
หรือแสนเศร้า
แต่งเหอะให้แม่มาสู่ขอเลยเบอร์เนี้ยให้แม่มาสู่ขอเลย
บอก ที
ฉันเป็นความรักไม่ได้
พี่ปื้มไปไหนคะ อยู่ค่ะ แต่เขาไม่อยากเจอค่ะเขาไม่อยากเจอก่อนค่ะ ไรปะ
ปากที่คอ
นั่งหัวเราะนั่งหัวเราะ
ไม่คิดนะคะไม่คิดว่าเป็นต่อจะเป็นแบบนี้นะคะ คือปกติที่เคยเห็นอะเป็นต่อเขาก็จะแบบน่ารักงุ้มงิ้มอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้พอ พอแบบเหมือนแย่งแย่งคุณปลื้มกับบรรดามัมหมี่นะคะก็ <laughs> ก็คือเขาจะมีจริตของเขามีความขิงของเขาเนาะเออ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 ก็เอ็นดูแหละ อันนี้เลย
ก่อนเป็นเสือแต่ตอนนี้มาเป็นแมว
คอเสื้อปื้มลึกเวอร์ เซ็กซี่ออกสีเบอร์ ไหน คอลึกหรอ
มันเป็นชุดนอนเนี่ย
จะสู้นี่หรอ
ลึกเหรอเสื้อ
โอ้ย
จะสู้นี่หรอ
เฮ้ย
อย่าเสียงดัง
เลย
เสียงดังทำไมเขาบอกว่าเสียงดังทำไม
มัน ไม่ได้นะครับทุกคนแค่ ทำแล้วนะ
เออ
งั้นเธอต้องใส่เสื้อฉันแล้วพี่ต่อฉันเอาไว้ให้ เสื้อที่ผ่าแขนอะถ้าเขาแบบไม่ได้อะไร เสื้อสีขาวผ่าแขนอะ เอาไหมล่ะ
ได้ ได้
ผ่าแขวนผ่าแขวนเหรอ
จริงจังเลยอ่ะหน้าจริงจังมากอ่ะ
แล้วขอผ่าเพิ่มได้ไหมล่ะ
ได้อยู่แล้วสำหรับพี่ต่อฉีกให้เลย
ได้ เอาเป็นริ้วอ่ะ
อุ้ย อุ้ย
โอ้โอ้ทำหน้านิ่งเขาทำหน้านิ่ง
เขาดึงอ่ะ
จริงตึงมาก
พี่ปื้มเขาบอกว่าห่วงสะกดอย่างนี้หอหีบอแหวน
อ๋อให้อุ้มลูก น้องกระต่ายนิ่มไหม
ที่สุด
กระต่ายไหนอ่ะ ตัวใหญ่หรือตุ๊กตา
ทั้งสอง
สีหน้าสีหน้าของชิปเปอร์
พูดได้เหรอเรื่องเนี้ย
ทำไมจะพูดไม่ได้ล่ะครับทุกคน
แล้วน้องกระต่ายน่ารักเวอร์ น่ารัก
เข้ามาแล้วไหม น้องน่ารักขนาดนี้
คอเสื้อ
โอเค วันนี้ก็ส่องโมเมนต์ของคู่ปลื้มเป็นต่อใน แฮชแท็กปลื้มเป็นต่อใน TikTok นะคะ ไปพอกรุบกริบเนาะทุกคน ก็โรสไม่ได้ตามคู่นี้นะ ก็จะมีบางโมเมนต์ <laughs> จริงๆหลายโมเมนต์ที่โรสอาจจะไม่ค่อยเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็พอดูบริบทเอาเนาะว่าอะไรยังไง นั่นแหละ เออ ถ้าใครแบบว่ามีอะไรอธิบายอยากจะคอมเมนต์บอกเล่านี่ก็สามารถคอมเมนต์เล่าให้โรสฟังได้เลยนะคะ เพราะว่าเออโรสไม่รู้จริงๆบางทีก็งงว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้ แต่เท่าที่ดูสำหรับคู่นี้นะคะ ปลื้มเป็นต่อ ก็คือ หวานมาก <laughs> หวานมาก หวานจนแบบไมเกรนขึ้นเลยทุกคนหวานแบบหวานหวาน แล้วก็คืออย่างที่โรสพูดเมื่อกี้ก็คือเป็นต่ออะในสายตาของโรสอะเป็นต่อก็คือน้องน้อยน่ารักนุกนิกมาทุกคน แล้วก็ไม่คิดว่าพอมาอยู่ใน part ที่แบบว่าอุ๊ยมีความแบบว่าห่วงคุณปลื้มอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีความแบบว่าจริตใจก้านขึ้นมานิดนึงนะมีความแบบว่าเฮ้ยคนสวยขาขึ้นมานิดนึงแบบ เหมือนเขารู้ตัวว่าเขาเอออันนี้พูดได้ไหมอ่ะ เราใช้คำว่าเขาสวยขายได้ไหมคือเหมือนเขารู้ตัวว่าเขาแบบอืมอีกคนนึงอีกคนนึงแบบว่าให้ความสำคัญอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยจะมีความแบบว่าขิงใส่บรรดาแบบหมีทั้งหลายอะไรเท่าที่โรสเห็นนะอันนี้เท่าที่โรสเห็นจากในโมเมนต์ต่างๆแต่ก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเป็นอะไรยังไงก็สามารถบอกเล่าให้โรสฟังได้นะคะนั่นแหละ ก็ไม่คิดว่าน้องจะแบบอย่างนี้ไงแบบมีความแบบว่าเอ้ยเมื่อกี้คือสุดมากเพราะว่าโรสก็เห็นอยู่เหมือนกันว่าแบบอุ้ยก็ไลฟ์ด้วยกันอย่างนี้ใช่ไหมแบบอุ้ยกล้องมันเล็กหรือยังไงทำไมต้องแบบว่าเออไปหนุนไปซบกันอย่างนั้นขนาดนั้นแล้วก็น่าจะมีแฟนคลับมาคอมเมนต์หรือเปล่าว่าแบบว่าให้เป็นต่อถือกล้องไหมแบบเห็นเป็นต่อแบบเอ็นซบขนาดนั้นแล้วก็คือแบบเป็นห่วงเป็นต่อไปต่อเขาก็เลยแบบว่าอ่ะถือเองก็ได้แต่ถึงจะถือก็ซบได้อยู่ดีก็คือซบลงไปเลยอย่างนี้แล้ว แล้วก็คือเขามีความขิงในแบบของเขาอะไรอย่างนั้นพอเห็นก็เลยรู้สึกแบบว่าอุ้ย น้องเป็นโตน้องเป็นโตที่น่ารักนุกดิบของพี่ก็มีมุมนี้เหมือนกันนะเนี่ยอ่ะวันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับโมเมนต์ของคู่ปลื้มเป็นต่อเนาะโรสก็เห็น กรุบกริบนิดนึงจากในแฮชแท็กนี้ใน TikTok นะคะก็อาจจะเขาก็น่าจะมีโมเมนต์อีกหลายโมเมนต์เลยทุกคนก็สามารถแนะนำโรสได้อีกนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันถ้าเกิดว่าโรสพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวกันค่ะ